รอความพร้อมกันสักครู่นะครับทางทีมงานนะ เตรียมความพร้อมของสนาม ทั้งสองทีมเริ่มครับสนามหนึ่ง นะครับเป็นการพบกับระหว่าง ทีม วานะฮะนะมุมบังพบกับสามหกศูนย์เก้า โชว์ตรงนี้ไม่ลงครับ วานะฮะนะมาใน ชุดสี เทาๆ เขียวๆเทาๆ เอาดู สองสนามครับรุ่นใหญ่ประชาชนนะ ใส่กันมันเต็มที่แน่นอนครับดูครับ ไม่รู้จะดูคู่สนามไหนดีครับสนามหนึ่งสนามสองมันทั้งสองสนาม เรามา ช็อตคล็อกนะครับสิบสองวินาที ต้องรีบทำแต้มนะครับภายในสิบสองวินาที ไม่ยิงนี้หมดเวลานะครับ เดี๋ยวสนามหนึ่งก่อนนะ วางบอลตรงนี้โอ้โหเกือบถึงห่วง ไปอีกหนึ่งแต้มนะ สำหรับทีม สามหกศูนย์เก้าโอ้โห วันนี้เน้นๆสามสองแต้มมาไหมมาครับสองแต้มไปแล้ว บอลเป็นของวัวนะฮะ สองแต้มคืนไม่มายังได้อยู่วะละสองสองแต้มครับมาแล้ว มาวะ สามหกศูนย์เก้าชูด สองก็โอ้โหยิงกันวงนอกเลยครับวัดกันที่ความแม่น เล่นกันวงนอกเลยเอ้าตรงนี้ไปยังไงผู้ตัดสินปล่อยเลยต่อ ลงโลกชุด อ่ะเล่นต่อไปครับตัดสิน ไม่ว่าอะไร ตรงตรงนี้ ยังได้ อยู่ที่สามหกศูนย์เก้า ชุดหนึ่งคะแนน ไม่ลง อีกหนึ่งสนามก็มันนะครับสำหรับ บำเหน็จโมบาย พบกับบ้านเฉินฮะ ตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันในรุ่นประชาชนครับรุ่นใหญ่ สำหรับคู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมนะฮะ ในเกมต่อไป ง่ายๆครับหนึ่งคะแนนสำหรับวันนะฮะ เราจะเล่น quarter เดียวครับสิบนาทีรู้เรื่องครับ สิบนาทีรู้ผลเลย คู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะครับ สำหรับสนามที่หนึ่งก็ วานะฮะ มาดามกุ้งนะฮะจะพบกับ ชัชวานฟาร์มนะฮะ ในคู่ต่อไปสนามที่หนึ่งนะครับ ส่วนสนามที่สองผอมเพียวทั้งทีมนะครับจะพบกับบ้านเฉิน ในสนามที่สองนะฮะ โชว์ลูกนี้ โอ้โหสองคะแนนลงไปแล้ววะนะฮะ ไปดูอีกสนามหนึ่งชูสองคะแนนมันโอ้โหมาเหมือนกันครับบำเหน็จโมบาย โดยการนำของพิลโล หนึ่งคะแนน ไม่มา วัดกันที่เทคนิคครับ เทคนิคและความแม่นนะฮะพละกำลังเนี่ยไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่ สนามมันๆครับสำหรับ แฟนๆที่ชื่นชอบ กีฬาบาสเกตบอลสามคน ตรงนี้สองสองคะแนนมาเลยฮะไม่ไงไม่ลง บอลยังอยู่ที่วานะฮะ หมายเลขยี่สิบเจ็ด สองคะแนนโอ้ วัดกันที่ความแม่นแหละครับสำหรับคู่นี้ใครแม่นกว่าก็มีโอกาสนะ วัดกันที่เทคนิคลีลาความเก๋านะสำหรับรุ่นใหญ่ตรงนี้ พละกำลัง ความฟิต ใครมีมากก็มีโอกาสนะ สองสองยังล็อกล่ออยู่ สามหกศูนย์เก้า สามหกศูนย์เก้าโอ้โหตรงนี้จะยัดให้เพื่อนก็ยังได้อยู่ครับหนึ่งคะแนนว่ายังไงไม่ลงครับ โอ้ ยกให้เพื่อนยังเล่นต่อไปครับ สามหกศูนย์เก้าว่ายังไงเอ้าดึงบอลตรงนี้จับ อีกสนามหนึ่งก็มันๆครับบำเหน็จโมบายชุดสีเขียว พบกับบ้านเฉินนะ โอเคกัน quarter เดียวนะครับสิบนาที สองคะแนนโอ้โห มาครับ แหม วัดกันที่ความแม่นจริงๆครับคู่นี้ ใครแม่นกว่านี่มีโอกาสนะชนะ บ้านเฉินขอเวลานอก เอาเปลี่ยนเปลี่ยนตัว มีการบาดเจ็บนะครับนักกีฬาต้อง เล่น safe ด้วยนะครับเพราะว่าเล่นกันหลายแมตช์นะครับ บาสสามคนนี่ตัวเปลี่ยนน้อยนะครับตัวเปลี่ยนแค่หนึ่งคนเท่านั้น แต่นักกีฬา save แรง save กำลังด้วยนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนี่สำคัญมาก ขอเวลานอกครับสำหรับ คู่นี้ วันฮะกับ สามหกศูนย์เก้า อีกคู่หนึ่งนะครับก็กำลังทำการแข่งขันอยู่บ้านเฉินกับบำเหน็จโมบาย สามคะแนนไม่มายังได้อยู่โอ้โหพี่โล ลองครับนี้ยืนขึงนอกเขตโอ้โหแม่นมากครับ สามแต้ม คู่นี้ก็วัดกันที่ สองคะแนนโอ้โหวางสวยๆครับพี่โล สองอีกแล้วโอ้โหจุดเดิม อ่าถือว่าตัวที่เด็ดเลยหมายเลขสิบเอ็ดของบ้านเฉิน ความแม่นนี่สุดยอด ชูดเหมือนกัน ยังไม่ได้ครับแบบนี้ผมว่า อ่าบ้านเฉินว่ายังไงออกมา มีการฟาวล์ครับ เปลี่ยนตัวกันได้ตลอดนะครับสำหรับนักกีฬา ใครเหนื่อยก็เรียกกันเลยครับ สองคะแนนเอาโหยังครับ เอาคืนบ้างว่ายังไง มองแล้ว สองไม้หมาครับโอ้โห แต่บำเหน็จโมบายก็ไม่ใช่ย่อยครับสามแต้ม ระวังครับเบอร์สิบเอ็ดโอ้โหแต่นี้ ตัดเข้าไปวางง่ายๆครับบ้านเฉิน โอ้โห เล่นกันเร็วมากครับสำหรับ ชุดประชาชน มีความเร็วความคล่องตัวครับ ความแข็งแกร่งครับจะมากกว่า ชุดเด็ก โอ้โหดูจังหวะนี้ฟาวล์ครับ สองอย่างเดียวโอ้โหยังได้อยู่ สามหกศูนย์เก้าว่ายังไงไม่ยิง ยังเลี้ยงวนอยู่ครับ ยังวนอยู่ยังวนอยู่ตรงนี้ไฟให้เพื่อนโอ้โหรอไม่ได้ครับซ้ำไหม เรียบร้อยหนึ่งแต้ม วานะฮะรออยู่แล้วสองคะแนน มาครับโอ้โหแม่นจริงๆครับ คู่นี้ครับวัดกันที่ สองคะแนน แล้วส่วนใหญ่ครับจะยิงกัน นอกเขตนะ ความแม่นจะมี มากนะครับสำหรับรุ่นประชาชน โอ้โหสองคะแนนนิ่มหนึ่งคะแนนครับนิ่มๆ ช็อตคอกครับ ไปดูอีกสนามหนึ่งวางโอ้โหบ้านเฉิน แล้วอาจารย์นี่สองแต้มโอ้โหแม่นเหมือนกันครับทีมบำเหน็จโมบาย นอกเขตครับโอ้ คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับการแข่งขันในคู่ที่สองของประชาชน สนามหนึ่งนะครับ สนามที่หนึ่งก็จะเป็นวนะฮะมาดามกุ้งนะครับพบกับ ชัชวานฟาร์มนะครับในสนามที่หนึ่งนะฮะ ส่วนสนามที่สองนะครับผอมเพรียวทั้งทีมนะจะพบกับบ้านเฉินนะ บ้านเฉินกำลังทำการแข่งขันอยู่นะอาจจะได้พักสักแป๊บหนึ่งนะ หมดเวลาการแข่งขันครับใน คู่นี้